อืม นี่ขวดใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวเหลือแกลลอน
ดูกระแสมันดีดขึ้นรุ่ง เต็มแม็กอะ
อืม
เครื่องนี้มันได้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งสอง วัตต์ แสดงว่ามันทำปฏิกิริยากับตัวฟอยล์ได้ดีมาก
ขวดขาวแล้วเปลี่ยนใช้
นั่น นั่น
อืม
นั่น เอ้ย
เอ๊ะ หูมันสูงกว่าไหม หูมันสูงกว่าฝาไหมไม่ พอดี
ก็วางนี้ก่อนนะ มันไม่ได้ถอด มันต้องถอดตัวนี้ออก
โอเคได้
แต่นี้ค่อนข้างที่ขึ้นมันน้อย ขึ้นน้อยหน่อย ขึ้นน้อยกว่าตัวเมื่อกี้หน่อย ได้นะ แน่นนะ แน่นอยู่ รักกัน ดูลักษณะการติดมัน อ่า เห็นไหม ติดเลยละ เหนียวเลยนะ แบบเนี้ย ติดแล้วมีกาวมาด้วยเห็นไหม ฟอยล์เขามีกาวดีนะเนี่ย เนี่ย ไอ้ใสๆมันติดเลย ถ้าใสๆติดอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่รั่ว เนี่ย
อืม
เห็นไหม นี่ ไม่รั่ว แน่น ติด